สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเนื้อทองนะคะ วันนี้เก็บวิวสวยๆมาฝากก่อนลงจากเขานะคะ ยังหลงไหลความสวยความงามของธรรมชาติอยู่ค่ะ ไอหมอกนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ขอบอกว่าบรรยากาศดีดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับป้าเล็กนะคะ ป้าเล็กเป็นภรรยาของคุณลุงป๋าคมค่ะ ที่เห็นโอ่งแดงๆนี่นะคะ คือโอ่งเก็บกักน้ำแร่ค่ะ น้ำแร่นี่มาจากเขานะคะ เอามาใช้ค่ะ ยังดื่มไม่ได้ค่ะ ต้องผ่านการกรองอีกหลายรอบนะคะ เพราะหินปูนเยอะค่ะ น้ำใสๆอาบแล้วลื่นสบายตัวมากค่ะ
กับบรรยากาศ ธรรมชาติ สดชื่น อันนี้คืออยู่บนเขาสูง เขามองเราก็มีหมอก เรามองเขาก็ว่ามีหมอก
ไร่บ้านสวนหลังเขานะคะ แต่ไม่ใช่อยู่หลังเขานะคะ อยู่บนเขาค่ะ โอ้ยบรรยากาศ ดีมากๆค่ะ เลยเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ป้าเล็กใจดีค่ะทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ เราฝากท้องไว้กับป้ามาหลายวันแล้วค่ะ เราจะลงเขาวันนี้นะคะ ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ คุณลุงป๋าคมเป็นหัวหน้างานของสามีอีฉันค่ะ ท่านเกษียณแล้วนะคะแต่ครอบครัวเราก็ยังติดตามท่านอยู่ค่ะ ถ้ามีเวลาว่างหรือว่าอยู่ติดต่อหลายวัน เราก็จะมาเยี่ยมท่านอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจวิวสวยๆนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเนื้อทองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ